สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ กินอะไรกันเอ่ย มาทางนี้
อะไร
มันจุบเองไปจุบก่อนไปจุบก่อนโน่นโน่นจุบก่อน
ทำไงทำไง ไม่เอา
บอกให้ไปจุบก่อน
จบจบก่อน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 
ไปจุบก่อนจุบ ไปจุบก่อน จุบนู่นก่อน ไม่เอาไปจุบก่อน
เนี่ยเราตัวนี้อร่อยนะแม่
ไปจุบก่อนเจ้าบอกมันไปจุบ
จบจบจบ
จุบก่อนจุบจุบ
จบ นู่นนู่นนู่นจบก่อน
อืมจุบก่อนจุบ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 
จบก่อนจบก่อน จบเร็วจบมวยจบ มาจบก่อนจบก่อน
จุบก่อนไปจุบก่อนจุบ ไม่ใช่จุบก่อน จุบนู่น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  <laughs> บ่สำเร็จเลยอันดา กินไอติม
ฮะ แลกแลกเลยแลกเลย
ได้ไม้ฟรีไปแลก
สองไม้ได้อันนึงอันในเจ๊ผมมีสอง เอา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 กลวยนะ
เอ้ยโชคดีเลยได้ไม้ฟรี
ว้าคนบีบจนไอติมแตก
ดูดูอู้ยสามคนเดียวสามตาย
มีเนื้อด้วย
ไปจุบมามาต้องด้วยเจ้าไปจุบก่อน เนาะมาได้มาได้
นี่ จุ๊บมวยมวย
จุบจุบ
อันนี้
จุบ
มันต้องดึงมือ จอยที่ใครเต็มเลย จบ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ดูเสียงจุบนะคะเนาะ
อะไร พอแล้วพอแล้วไม่แล้ว ไม่แล้ว ไม่เอาจบใหม่ จบใหม่ ทำไม
มีการ
ทำไม ไม่เอาจบก่อนจบก่อน จบดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาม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 า เฮ้ย
นี่ เอาเก็บมา
จะเอาจากไหนให้เยอะ
แล้วแต่
โอ้มันดีนะมันเก็บให้ด้วยปกติมันไปข้ามไม่บอกใครนะนี่ เอาไงเอากินน้ำก่อนเอากินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูหายแล้ว
ก็ได้หลอดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อ่ะปลาก่อนนะปลา เอารอยังไงไม่ได้ไหมเยอะ
ผมมีหลอดไงหลอดนั่นนี่แหละมันจะประหยัด
จะกินน้ำกินไป
อ๋อของกินขึ้นหลายแต่ทั้ง ไอติมทั้งมะพร้าว หมดแล้ว <laughs> ครับ
อย่างนี้อ่ะ
อ่า thank you พอแล้วว้าว้าหมดแล้วว้า
ไม่ต้องมาจบ
นี่จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บ เสียงดุด
เปียกบ้านแล้วเปียกบ้านแล้วเปียกผ้าเจ๊ อาปากอาปาก เลียกินเลียเลีย เลียดิดิ มือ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  เปื่อนมันแล้ววะอ่ะดูไหม เลียกินเอา พอคายมาพอ พอแล้วพอแล้ว น้ำเย็นเถอะ
ดึงมือมา ดึงมือมา เออ จับมือมา เนาะ จับมือมาก่อน มือ เอามา เอามา เนาะอันดาบอก อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
หมดแล้วอ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ครับ วิ่งตามวิ่งตามไม่เอา มีการโวยวายนะคะหมดแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องน้องอันดามันค่ะ จุ๊บไปดิ จุ๊บ จุ๊บทุกอย่าง สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ